ครับตะวัน อ่อนแสง ลงมาแล้ว ได้โอกาสดี ที่จะได้ทำความดี เอาผักตบชวานี่ขึ้น จาก ทางน้ำไหลนะครับ ตบชวา น้ำจะได้ไหลได้สะดวกสบาย ไม่เกื้องไม่บังไม่ติดไม่ขัด โอเคนะครับ ทำดีนิดหน่อย รู้ว่ามันน้อยแต่ค่อยๆทำ ทำดีไม่ทำยาก ถ้าอยากจะทำ โอเคครับ ตะวันกำลังอ่อนแสงพอดี ไอ้ โอ้วิ่งหลายรอบเลยวันนี้ ทำแต้มหลายรอบเลยวันนี้ ทำแต้มทำแต้ม ช่วงนี้ทำแต้ม วิ่งสนั่นปั่นปืนเลย ขายดิบขายดีอ่ะ